คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวสอบถาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มสว เปิดเผยว่า กรณียุงกัดศพ ปกติ ยุงจะตาม คนที่ยังมีชีวิตเนื่องจาก หนึ่ง กลิ่นของเหงื่อ สอง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากร่างกาย และ สาม ความอุ่นของร่างกาย ปัจจัย สาม อย่างนี้ทำให้ยุงเข้ามาตอม ซึ่งเมื่อยุงกัด ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาของร่างกาย เกิดรอย ตุ่ม ผื่นขึ้นได้ ส่วนศพ ยุงสามารถตอมได้ กัดได้ เมื่อร่างกายตายใหม่ๆ เนื่องจากร่างกายยังอุ่น กลิ่นเหงื่อยังมีบ้าง ถึงแม้ร่างกายจะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่พบร่องรอยการกัด ตุ่ม ผื่น รอยแดง ส่วนหากตายนานแล้ว ยุงจะไม่เข้ามากัด เนื่องจากร่างกายเย็นแล้ว โดยเฉลี่ยร่างกายจะปรับอุณหภูมิ เย็นขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งองศาเซลเซียส จนกว่าอุณหภูมิร่างกายจะเท่ากับอุณหภูมิพื้นที่นั้นๆ หมอวีรศักดิ์ยังตั้งข้อสังเกตอีกประเด็นที่น่าสนใจว่า ที่ตัวศพไม่มีร่องรอยการกัดของมด ซึ่งการตายในพื้นที่โล่งในป่าในที่สาธารณะแบบนี้ก็มักจะเห็นบ่อยๆว่าจะมีร่องรอยของมดกัด ซึ่งถึงแม้ร่างกายจะเสียชีวิตแล้ว จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นร่องรอยที่มดกัด ซึ่งมดจะต่างจากยุง ตรงที่มดจะกัดศพได้เมื่อเสียชีวิตแล้ว สภาพร่างกายของน้องชมพู่ท่อนบนได้แก่สะโพก มีรูบุบ แผ่นหลังพบรอยขีดข่วน ปาก รูจมูก หู มีหนอนชอนชัย กระจกตาดำทั้งสองข้าง แห้ง และเริ่มขุ่น ริมฝีปากเป็นสีม่วง มีสายสิญจน์พันที่ข้อมือขวา สภาพร่างกายของน้องชมพู่ท่อนล่างได้แก่ ขา มีสีเข้มทั้งสองข้าง เท้า ข้อเท้าพบรอยขีดข่วน และเท้าเป็นแผลพุพอง ส่วนกรณีคลิปเสียงที่สองของหมอปลาที่มีเนื้อหาตอนหนึ่งระบุถึงร่องรอยของยุงกัดที่ไม่พบในตัวของศพน้องชมพู่นั้น ซึ่งอาจจะชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้ตายบนเขา แต่ถูกนำไปทิ้งหลังตายแล้ว ซึ่งอาจจะถูกนำไปซ่อนไว้ในบ้านหรือในที่ลับ คดีน้องชมพู่คุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ สายลับกกอก เป็นเรื่องปกติที่คดีอุ้มน้องดัง ย่อมมีสายลับปะปนอยู่ในกกอกเพื่อจับพิรุธ หาคนทำผิด ทั้งเจ้าหน้าที่ นักข่าวบางช่อง ในจำนวนนี้มีนักสืบชาวบ้านรับงานมา จึงปลอมเป็นผีปากพร่อยเข้าหาลุง บอกลุงไม่ได้ทำ จึงเข้าสนิทถึงตัวเร็ว การหาพิรุธลุงไม่พบ เพราะลุงไม่ได้ทำ ราวสองมิถุนายน ท่านรองสุวัฒน์รับคุมคดีน้อง ต่อมามียูทูบเบอร์เกิดขึ้นหลายสิบคน มีทั้งดีและไม่ดี คือประเภทปลอมมาหาข่าวขายข่าว วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสาม ท่านผบตรสุวัฒน์บอกมีหลักฐานเอาผิดคนอุ้ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จังหวะนี้พวกรับงานปลอมตัวเริ่มหาวิธีขยับหนีอุตลุด ถึงเดือนธันวาคม ทีวีบางช่องตีข่าวลุงไม่ยั้ง เพราะกระหยิ่มใจว่า ลุงพลนั้นโดนจับแน่ หลังเข้าเครื่องจับเท็จรุ่นแรก แต่โดนแย้ง เรื่องของเครื่องจับเท็จจึงชะงักไป ต้องจับเท็จรุ่นสอง ฝ่ายคนแกล้งเอาเรื่องต่างๆมาฟ้องสนุกใหญ่ ตาไม่ลืม แต่จะเอาลุงให้ตาย วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกสี่ ท่านสุวัฒน์บอกหลักฐานเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิ้วล้อรีบกำหนดวันจับชัดเจน แต่แล้วหงายวัดพื้นยังไม่ลุกเลยจนบัดนี้ เหลี่ยมแต้มคูหายหมดสิ้น ทุกวันนี้สายลับในกกอกยังมีไหม คือลุงไม่ผิด แถมซื่อแบบบ้านนอกจริงๆ ไม่ผิดจึงไม่มีพิรุธอะไรให้ใครจับได้ สายลับทุกวันนี้แค่สายขายข่าว หาเงินมีน้อยคน ไม่มีพิษมีภัยต่อลุงป้า เมื่อเช้าลุงพลนั่งกินข้าว รวมกินน้ำนานครึ่งชั่วโมง ดูอ้วนท้วนคงสบายใจมาก หลายวันก่อนแกะกินหอยแมงภู่ ละเอียดมาก เก็บหมดทุกตัวไม่เหลือเลย เอ้า นายพุทธดูไว้ เวลาที่หายไปของลุง แค่กินข้าวกินหอย อย่างละครึ่งชั่วโมง ยังไม่รวมเข้าส้วม อาบน้ำ แต่งตัว Amarintv เอ่ย เคยเสนอข่าวลบลุงกับป้า ตอนนี้ลุงกับป้าหลุดสองคดีแล้ว เสนอข่าวดีให้บ้างไม่ต้องเขิน ถ้านายพุทธยังอาย ก็ให้จิตดีคนสวยข้างๆอ่านก็ได้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้สอบถามนางนรินทร์เงินนาม พยานลุงพลว่า จำได้หรือไม่ ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ลงมาเจอลุงพลตอนกี่โมง โดยนางนรินทร์เปิดเผยว่า ตนกลับมาจากสวนมันสำปะหลัง มาเจอลุงพลที่สวนยางในเวลาประมาณ เก้าโมงกว่าๆ แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็น เก้าโมงกี่นาที เพราะตอนนั้นตนไม่ได้ดูนาฬิกา ตอนนั้นลุงพลกำลังจดเลข จี พี เอส แผนที่สวนยางอยู่ และตนไม่เคยระบุเรื่องของเวลาเจอลุงพลว่าเป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ซึ่งตนและลุงม็อก ก็ให้การเป็นการคาดการณ์เวลาเอาเท่านั้นทั้งหมด ไม่เคยระบุแน่ชัด และลุงพลก็ไม่เคยสั่งให้ตนระบุเวลาเท่าไหร่ แต่ตนก็ให้การกับตำรวจในเวลานี้มาโดยตลอด อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีลุงพลถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปเกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าสงวน ตนก็เป็นห่วง แต่ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า องค์ประกอบในการออกหมายจับคดีน้องชมพู่ต้องใช้ประจักษ์พยาน ผลนิติวิทยาศาสตร์ พยานแวดล้อม และผลจากเครื่องจับเท็จ ถึงจะออกหมายจับได้ ส่วนสำคัญคือประจักษ์พยาน และผลทางนิติวิทยาศาสตร์ สำหรับเรื่องเครื่องจับเท็จให้ความสำคัญเป็นลำดับสุดท้าย สำหรับประจักษ์พยานหรือผลนิติวิทยาศาสตร์ อย่างไหนสำคัญกว่ากัน ตนมองว่าทั้งสองอย่างสำคัญพอๆกัน เราต้องแยก ให้ออก บางทีบางคดีใช้หลักฐานเป็นประจักษ์พยานได้เลย มีพยานเห็นชัดเจน อย่างเช่น เห็นเหมือนกันสามปาก อย่างชัดเจน ส่วนศาลจะเชื่อหลักฐานอะไรนั้น ตนมองว่าต้องใช้ประกอบกัน อย่างเช่นคดีข่มขืน ถึงแม้ ไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน แต่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เจอคราบอสุจิของคนร้าย ก็ออกหมายจับได้ทันที ศาลจะเชื่อผลทางนิติวิทยาศาสตร์ และประจักษ์พยาน เป็นลำดับต้นๆ และผลจากเครื่องจับเท็จ เป็นส่วนประกอบ แต่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นกัน คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ระบุว่าคดีน้องชมพู่ต้องวิเคราะห์หลายปัจจัยร่วมกัน ทั้งพฤติการ พฤติกรรมคนร้าย หรือที่เกิดเหตุ รวมทั้งคดีนี้มองว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินไป ที่เกิดเหตุ คนเดียวได้ เนื่องจากไกลจากบ้าน อีกทั้งสถานที่ไกลๆ ถ้าเด็กไม่คุ้นเคย จะไม่เดินทางไปคนเดียวแน่นอน ทั้งนี้ตนมั่นใจว่าต้องมีคนพาไป และคนคนนั้นต้องรู้จักกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี เพราะถ้าไม่รู้จัก มักคุ้น น้องชมพู่จะไม่เข้าหาเด็ดขาด หรือหากเป็นคนในพื้นที่ หรือคนที่น้องไม่รู้จักอาจเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะมาอุ้มและใช้มือหรือผ้าปิดปากเด็ก หรือมากไปกว่านั้นอาจจะมีการหลอกล่อด้วยของเล่นหรือขนมต่างๆ ส่วนจุดประสงค์ ที่คนร้ายพาไป หากมองว่าเป็นเรื่องคนที่ไม่ชอบพ่อแม่น้องชมพู่ แก้แค้น เปอร์เซ็นต์มีน้อย เนื่องจากตนมองว่าคนทำไม่น่าคิดซับซ้อนเช่นนี้ ฉะนั้นตนคิดว่าคนร้ายต้องการมุ่งไปทางเรื่องเพศมากกว่า เมื่อวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องเพศ ต้องย้อนไปดูหลักฐานการเสียชีวิต การตรวจวินิจฉัย รวมทั้ง DNA และการตรวจชันสูตรของแพทย์มาประกอบกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด เพราะผลชันสูตรสองครั้งไม่ตรงกัน